เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับสัปดาห์แห่งการชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลลีกของญี่ปุ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการจับตาอัจฉราพรคงยศกับการล่าแชมป์ให้กับ NEC Red Rocket ด้วยการเจอกับคู่ปรับที่น่าสนใจอย่าง JT Marvelous นะครับมาติดตามบทวิเคราะห์ความพร้อมและทัศนะจากฝั่งของสื่อญี่ปุ่นว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับพร้อมกระโดดมาอัปเดตสถานการณ์ของลีกเกาหลีใต้ที่แฟนๆเนี่ยต่างยกให้สีสาวไทยเนี่ยทำผลงานได้อย่างแจ่มจรัสแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการแข่งขันที่เข้มข้นนะครับส่งผลกระทบต่อนักกีฬาของเราพอสมควรนะครับโดยเฉพาะล่าสุดเราได้เห็นภาพของโมเมธนัชชาที่ก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับอันนี้น่าห่วงมากๆเพราะว่าเราจะเข้าสู่การอัปเดตสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่วันนี้รายงานตัวเป็นวันแรกนะครับมี11สาวไทยเข้าร่วมรายงานแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะโดยทางด้านของโค้ชยะก็มีการออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ด้วยจะเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปในทันทีนะครับคุณผู้ชมสำหรับไคลแม็กซ์สำคัญในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของนักกีฬาไทยเรา ที่จะได้ลุ้นแชมป์นะครับนั่นก็คือน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ซึ่งแน่นอนนะครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่3มีนาคม ที่ JT Marvelous จะพบกับ NEC Red Rocket นะครับนี่ยังไม่พอนะเพราะว่าชิงอันดับ3ก็เดือดไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับไซตามะอาเกโอ จะเจอกับโตโยต้าควินซี่ที่มีนักกีฬาไทยอย่างเตยหัตถยาบำรุงสุขด้วย แต่กรณีที่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของน้องเพียวครับแน่นอน ในฤดูกาลนี้สิ่งสำคัญ JT Marvelous เจอกับ NEC Red Rocket ผมก็แปลกใจนะ คือทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันใน Emperor Cup นัดชิงชนะเลิศก็กลายเป็นทางฝั่งของ NEC ของน้องเพียวที่เอาชนะไปได้แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้สำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่น่าพิศวงก็คือ ในการแข่งขันลีกสิครับ NEC เนี่ยไม่สามารถเอาชนะ JT Marvelous ได้เลยนะ JT Marvelous เนี่ยจบฤดูกาลปกติด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของตาราง ชนะ 22 นัดรวดไม่แพ้ใครนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โห เกมนัดชิงชนะเลิศครั้งนี้เดือดอย่างแน่นอนนะครับ เล่าแบบนี้ก่อน NEC Red Rocket ของน้องเพียวเนี่ยในฤดูกาลปกติเอาชนะ 19 แพ้ไป 4 2 นัดในซีซั่นก็คือการแพ้กับ JT Marvelous นะครับแล้วเกมรอบ final เนี่ยถือว่าเป็นการล้างตาสำคัญเลยทีเดียวในการแข่งขันลีกนะเพราะว่าทั้งคู่อย่างที่ผมบอกว่าเจอกัน Emperor Cup อยู่แล้ว รายงานยืนยันแบบ 100% นะครับว่าในครั้งนี้ ตัวหลักมาครบนะครับ NEC Red Rocket นำทัพโดยซารินะโคกะนะครับแล้วก็ตามมาด้วยน้องเพียวอัจฉราพรคงยศนะ แล้ว ที่สำคัญเนี่ย ทุกคนพร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้อย่างเต็มที่นี่เป็นการป้องกันแชมป์ของ NEC นะครับปีที่แล้ว NEC Red Rocket ก็เป็นแชมป์อยู่ด้วยเช่นกันนะ ขณะที่ JT ก็สมบูรณ์ไม่แพ้กันนะครับนะในลีกที่บอกไร้เทียมทานเจอกันนั้นชิงชนะเลิศคือศึกตัดสินสำคัญแต่ผมเล่าแบบนี้ว่า บทวิเคราะห์ของทางญี่ปุ่นครับ ให้จับตามองการคว้าแชมป์ของ NEC Red Rocket ซึ่งจะมีความหมายมากๆเลยทีเดียว เพราะว่าแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาทั้งคู่ทั้ง JT ทั้ง NEC ดวลกันเนี่ยมันจะออกมาสูสีก็ตาม แต่ด้วยนี่คือเกมรอบ final นะครับรอบปกติผ่านไปแล้วรอบ final คือสิ่งที่แท้จริงและจะเป็นการชี้ขาดแชมป์ในปีนี้ ญี่ปุ่นให้ NEC เฉือนชนะ JT มาเวลัสแบบเส้นยางพา8ครับ3-2 เซต จะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาดูกันครับเชื่อว่าเดือดเชื่อว่ามันแบบสุดๆอย่างแน่นอนนะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่ง กับนัดชิงชนะเลิศนะครับแข่งขันวันที่3เวลา 10เวลาเที่ยงตรงขออภัยเวลาเที่ยงตรง3มีนาคมนะ เดือดเดือดมันๆครับ 2ID ถ่ายทอดสดเนาะผมเกริ่นด้วยประเด็นของ ลีกญี่ปุ่นก่อนเพราะตื่นเต้นเร้าใจแบบสุดๆนะครับเพราะว่าลีกเกาหลีเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาแข่งกันเร็วหน่อยนะครับวันนี้วันหยุดแห่งชาติของฝั่งเกาหลีแล้วก็มีนักกีฬาไทยของเราลงสนามในเกมที่เรียกได้ว่าก็สนุกพอสมควรอ่ะผมนั่งดูอยู่ก็มันแบบเร้าใจมากๆนะครับ Pink Spider เปิดบ้านเจอกับ High Pass นะครับที่มีโมเมธนัชชาสุขสดลงสนามแล้วผลปรากฏว่าเป็น Pink Spider เอาชนะไปได้3-1นะครับ 25-14 25-20 21-25 และก็ 25-17 แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งในเกมนี้ครับตัวของโมเมธนัชชา ถือว่าฟอร์มดีนะครับมากเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าเธอเนี่ยทำแต้มเป็นอันดับที่2ของทีมเลยครับ13แต้มตามบูกิลิสที่21แต้มทำได้ แต่ยังเหมือนเดิมคือตัวของธนชาเองเนี่ยเกมรุกได้เกมรับก็โดดเด่นครับ แต่น่าเสียดายเกมนี้เจอกับทีมแกร่งของเจ๊คิมเข้าไปก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับไฮพาร์เนี่ยผมว่าปีนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นแชมป์เก่าก็ตามแต่ว่าด้วยฟอร์มของนักกีฬาไทยณขนาดนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นที่พูดถึงในสังคมโซเชียลของฝั่งเกาหลีใต้พอสมควร ว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของลีกเกาหลีที่มีนักกีฬาไทยไม่ว่าจะเป็นฮุนไดที่มีน้องสองวิภาวีสีทอง IBK Altos ที่มีชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือ GS Caltex ที่มีดารินปิ่นสุวรรณเนี่ย ทำให้เกาหลีนะครับออกมายกผลงานว่าแต่ละคนก็สามารถ รักษานะครับโมเมนตัมผลงานของทีมได้อย่างโดดเด่นเนาะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ดูเหมือนว่านะครับ3คนดีกว่าดารินเพิ่งมาอาจจะยังไม่ได้แบบโอ้โหเจอกับบททดสอบหนักสักเท่าไหร่ นักกีฬาไทยของเราเนี่ยก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของสภาพร่างกายครับกับฤดูกาลแรกในการแข่งขันลีกเกาหลีใต้ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าส่งผลต่อ ภาพโดยรวมของร่างกายมากๆนะเอาเกมนัดล่าสุดนี่ผมก็แอบเสียวนะโมเมธนัชชามีอาการบาดเจ็บช่วงท้ายเกมเหมือนกัน ก็ภาวนาไม่ให้เจ็บหนัก แต่ถ้าดูตามข้อมูลตามสถิติเนี่ยมันชี้ชัดเลยว่าการแข่งขันในลีกเกาหลีเนี่ย มันถี่แล้วมันเยอะเกินไป จนส่งผลกระทบโดยรวมต่อนักกีฬาเราอย่างแท้จริงนะ เอานะปัจจุบันเนี่ยที่เราโล่งใจได้อย่างน้องสองวิภาวีก็เพิ่งจะกลับมาลงสนามเป็นตัวสำรองให้กับฮุนไดเกมล่าสุดก็ชนะ แต่ที่ผมแอบห่วงมากๆก็คืออาการบาดเจ็บของกัปตันผู้พรพรรณเกิดปราชญ์นี่สิที่มีรายงานล่าสุดเราก็ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับว่า IBK Altos ที่บุกไปชนะ A Pepper เนี่ย พอไม่มีพรพรรณน่ะผลงานมันคนละเรื่องเลยนะคือมีกับไม่มีเนี่ยเราจับต้องได้ชัดเจนเลยแต่ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือนี่แหละเรื่องของสภาพร่างกายและการบาดเจ็บซึ่งต้องระมัดระวังพอสมควรก็ต้องมาจับตามองนะครับว่านักกีฬาทั้ง4คนจะสามารถเอาตัวรอดกับฤดูกาลที่มันเข้มข้นแล้วก็แข่งกันหนักขนาดนี้ได้หรือไม่นะ คือถ้าจบคนสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นฮุนไดของทั้งสองแหละเพราะว่า โอกาสเข้าชิงชนะเลิศมีสูงถ้าจบแชมป์ก็รอชิงเลยนะครับแต่คนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดารินเองก็มีโอกาสแต่ก็ยากอยู่นะครับ IBK โทนี่ยากโคตรๆเลยนะก็มาจับตามองภาวนาอย่าให้ใครเจ็บเพิ่มละกันนะครับคุณผู้ชมสาเหตุที่ผมพูดถึง ประเด็นที่แฟนเกาหลีนะครับยกย่องผลงานของนักกีฬาไทยว่าแจ่มทั้ง4คนเลยแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะผมกำลังจะเข้าสู่ประเด็นล่าสุดประจำวันนี้นะครับวันนี้มีการเปิดให้รายงานตัวอย่างเป็นทางการนะครับพบกันครั้งแรกของ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะ ซึ่งข้อมูลยืนยันแบบชัดเจนว่าวันนี้มี 11 นักตบสาวไทยนะครับเท่านั้นที่เข้าแคมป์รายงานตัวเป็นครั้งแรกภายใต้การคุมทัพของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคโค้ชคนใหม่นะครับ โดยการรายงานตัวครั้งนี้ก็มีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเพื่อเตรียมฝึกซ้อมเป็นมือแรกที่ศูนย์วิชาการกีฬาด้วย สำหรับ 11 คนนะครับที่เข้ารายงานตัวประจำวันนี้ก็มีกนกพรแสงทองจิดาภานาหัวหนองสุภัตราไพโรจน์วิรัญยุภาอินจันทร์นะครับดลพรสินโพ กติกาแก้วพินศศิภาพรจันทวิสูตรวารุณีกลางรำทิชาพรบุญเลิศจรัสพรบรรดาศักดิ์และก็กัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีนักกีฬาในโครงการพลังเยาวชนสู่คนของชาติเข้ารายงานตัวพร้อมๆกันด้วยประเด็นสำคัญที่กลายเป็นเรื่องฮือฮาก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชยะนี่แหละครับ ที่แกออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ นะครับได้กลับมาเป็นโค้ชอีกครั้งนะครับก็ มีความกังวลในเรื่องของสภาพความสมบูรณ์ ของร่างกายของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่ออกไปเล่นณต่างประเทศนะครับคือส่วนตัวเชื่อว่านักกีฬามีประสบการณ์และมีฝีมืออยู่แล้วไม่น่าห่วงแต่สิ่งสำคัญก็คือ เรื่องของอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ โดยโค้ชยะยังบอกว่าจะพยายามฝึกนักกีฬาที่อยู่ในประเทศเพื่อให้ขึ้นมาช่วยนักกีฬารุ่นพี่และก็จะเน้นนักกีฬารุ่นใหม่นะครับให้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นโดยในปี 2025-2026 จะมีคัดโอลิมปิก 2028 สมาคมมีเป้าหมายวาง พัฒนานักกีฬารุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่นะครับ โดยโค้ชยะเนี่ยยังกล่าวถึงประเด็นที่ทำให้เกิดกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลเหมือนกันนะคือเจ้าตัวบอกว่าครั้งนี้ VNL 2024 มันยังไม่มีตกชั้นเนาะก็จะเน้นในเรื่องของการเก็บ ranking ให้ได้มากที่สุดเน้นทุกเกมการแข่งขัน ส่วนเรื่องการไปโอลิมปิกแม้ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่จะต้องรักษา ranking เอาไว้เพราะอนาคตมันจะมีผลกับการคัดเลือกเล่นรายการ เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นฮือฮาในโลกโซเชียลทันทีนะครับเพราะว่าดูเหมือน เราเนี่ยจะไม่ได้เน้นโอลิมปิกที่กำลังจะถึงนะถ้ามองถึงภาพรวมมันก็ยากพอสมควรแต่ที่สำคัญสุดก็คือการรักษา ranking นี่แหละต้องรักษาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าอนาคตการเก็บ ranking ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว สำหรับนักกีฬาที่อยู่ต่างประเทศนะครับโค้ชยะบอกว่าผมให้ทีมงานติดต่อประสานงานว่าจะเดินทางกลับมาวันที่เท่าไหร่และจะให้พักกี่วันและจะให้เข้ามาฝึกซ้อมกับคนในแคมป์เมื่อไหร่โค้ชยะบอกว่าเราต้องดูเรื่องความเหมาะสมและร่างกายต้องให้ฝ่ายแพทย์เช็คความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนส่วนการเตรียมร่างกายของนักกีฬาจะทำให้ได้ระดับหนึ่งให้เต็มร้อยและคงที่มากที่สุดนั่นเองนี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราด้วยนะครับผมสรุปง่ายๆคือตอนนี้ยังไม่ชัดเจนจนกว่าทุกอย่างเนี่ยนักกีฬาจะเข้ามาแบบเต็มระบบเราก็จะได้ดูกันว่า ผลลัพธ์จากนี้จะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับและนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลนะครับที่ผมนำมาเล่าและนำมาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับและชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ